หลายๆคนนะคะที่เป็นพนักงานเงินเดือนนะคะอยากได้บ้านหลังแรกในชีวิตแต่ว่า ไม่รู้จะเริ่มยังไงวันนี้อันปันมีคำตอบให้ค่ะ สวัสดีค่ะชื่ออันปันนะคะ โอเค มนุษย์เงินเดือนนะคะอยากที่จะกู้บ้านหลังแรกเลยง่ายๆ3เทคนิคตัวนี้นะคะ1เลยคือ ต้องรู้ความสามารถตัวเองก่อนนะคะความสามารถตัวเองเนี่ยก็คือเราจะรู้จักอะไรนะคะรู้จักฐานเงินเดือนของเรานะคะตัวอย่างเช่นเงินเดือน 20,000 นะคะก็ความสามารถกู้ได้ไม่เกิน2 ล้านประมาณนี้นะคะส่วนอย่างที่2เนี่ยการตรวจเครดิตบูโรนะคะเบื้องต้น ง่ายๆเลยค่ะไปตรวจที่ศูนย์นะคะตรวจบูโรแห่งชาติที่ BTS ศาลาแดงนะคะเปิดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะสามารถตรวจสอบได้เลยนะคะแต่ถ้าใครนะอยากจะ ง่ายๆเลยภายใน3นาทีนะคะก็สามารถที่จะขอทางแอปพลิเคชันได้ไม่ว่าจะเป็นแอปออมสินกรุงไทยนะคะหรือว่าจะเป็นเกียรตินาคินก็ได้นะคะเพียงเท่านี้เนี่ยคุณก็สามารถที่จะรู้สถานะของคุณเลยว่าจะกู้บ้านได้หรือเปล่านะคะสุดท้ายเลยค่ะส่วนของเอกสารเบื้องต้นที่คุณจะต้องเตรียมมาเลยง่ายๆเลยค่ะก็คือสลิปเงินเดือนเท่านั้นเองนะคะประมาณนี้ ง่ายๆเลยนะคะสิ่งที่ทุกคนจะต้องเตรียมเลยนะคะหนึ่งเลยคือสลิปเงินเดือนแต่ว่าถ้าใครไม่มีสลิปเงินเดือนจริงๆเนี่ยก็อาจจะขอในส่วนของใบรับรองเงินเดือนก็ได้นะคะตรงนี้ก็อาจจะแนะนำให้ไปขอที่ HR มานะคะอย่างที่2เลยก็คือในส่วนของหลักฐานการเสียภาษีทุกปีนะคะจากการหักประกันสังคมหรือว่าหักในส่วนของภาษีก็ได้นะคะตรงนี้เนี่ยหลายคนก็สอบถามมาว่าไปขอที่ HR ได้เหมือนกัน ไม่ยากเลยค่ะเพื่อนๆง่ายๆเลยนะคะ อันดับแรกเลยค่ะเพื่อนๆไปหาบ้านและคอนโดนะคะที่ต้องการมาก่อนนะคะหลังจากนั้นเนี่ยในส่วนของตัวอันปันเองกับบริษัทแกรนด์วรินทร์นะคะจะช่วยดูแลในส่วนของเรื่องเอกสารการจัดการทั้งหมดให้เลยนะคะตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะคะเพื่อที่จะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะกู้บ้านได้เต็ม 100% เลยค่ะ อย่าลืมนะคะกดกระดิ่งและ Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้รายการคุณอันปันอสังหาด้วยนะคะ